ครับก็เป็นอินนาซูมานะฮะตัวนี้เป็น King of Naked นะฮะ ก็ สภาพโดยรวมก็ คลาสสิกครับ สีก็มี รอยบ้างตามอายุการใช้งานฮะ แต่ว่ายางหลังเนี่ย คือสเปคจะมาเหมือนตัวพันเลยยางหลัง180นะฮะตัวนี้ <coughs> ก็คือใหญ่มากนะฮะ ยัดได้200นะฮะ คือ Brembo แท้โลโก้แดงนะฮะคู่หน้า ซ้ายขวาเลย แล้วก็โช้คหลังโอลินแท้ นะฮะ เดี๋ยว เราจะมาลองฟังเสียงเครื่อง ดูนะครับ นี่คือรอบเดินเบานะฮะ ค่อนข้างนิ่มเลยทีเดียว เดินเบาอยู่ที่ พันหน่อยๆนะฮะ นิ่มเลย เดี๋ยวลองมาดู อัตราการเร่งนะ เข็มน้ำมันใช้ได้นะครับพอดีน้ำมันมันจะหมด ก็ลองดับแล้วสตาร์ทใหม่ เนี่ยก็ยังนิ่งอยู่ นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ 092-4751679 ครับผมวัชระเจ้าเก่าครับ